ผมครับเทนจตุรวิทย์และพี่แบงค์ปาวลิตนะครับในรายการเมืองไทยเมืองยิ้มครับรายการดีๆที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวในเมืองไทยของเราครับ และวันนี้นะครับรายการเมืองไทยเมืองยิ้มของเราก็ยังคงอยู่กันที่ดินแดนอีสานบ้านเฮาเด้อล่ะไปพบกับพี่แบงค์ได้เลยครับ
ตัวอุทยานบัวของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครก็เริ่มจาก เนื่องจากเราได้รับพื้นที่นะครับจากในการมอบพื้นที่ในการดูแลริมฝั่งหนองหานนะครับซึ่งอุทยานบัวเนี่ยในภายในอุทยานเราจะตั้งใช้ชื่อว่าอุทยานหนองหารเฉลิมพระเกียรตินะครับซึ่งอุทยานบัวเนี่ยเป็นเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานหนองหารเฉลิมพระเกียรติทางมหาวิทยาลัยจะพัฒนาตรงนี้ทางจังหวัดกลุ่มจังหวัดนะครับก็สนับสนุนอยากให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งหนึ่งนะครับเวลามาสกลนครก็จะได้เห็นว่ามีอุทยานบัวนะครับที่สวยงามนะครับมีพันธุ์บัวที่หลากหลายที่สุดในประเทศไทยนะครับความมุ่งมั่นความคาดหวังที่เราอยากจะทำพื้นที่ตรงนี้นะครับเราเปิดบริการทุกวันนะครับตั้งแต่ประมาณแปดโมงเช้าถึงประมาณห้าโมงเย็นนะครับสามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับภายในอุทยานนะครับก็จะมีห้องนิทรรศการให้ท่านดูรายละเอียดเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับเรื่องบัวนะครับหลากหลายสายพันธุ์วิธีการปลูกการดูแลรักษานะครับการแปรรูปนะครับแล้วก็จะมีนิทรรศการเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆเกี่ยวกับบัวนะครับให้เยี่ยมชมนะครับก็ยินดีนะครับยินดีให้การต้อนรับนะครับขอบคุณมากครับผม
เมืองไทยเมืองยิ้ม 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 เมืองไทยเมืองยิ้ม
เมืองไทยเหล่านี้แสนดีหนักหนา ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว อยู่ดีกินดี เมืองทองของเรา เรารักเมืองไทย ไปเที่ยวกันดีกว่าดูธรรมชาติ ชื่นชมบรรยากาศของหมู่แมกไม้ฟังเสียงนกร้องกังวานกว้างไกลไปเที่ยว